I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ชิงกิซอาจสละแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งหลังเตรียมยุติสัญญากับ ONE Championship ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ชิงกิซ อัลลาซอฟ สุดยอดนักชกคิกบ็อกซิ่งระดับโลก ออกมาเปิดเผยว่าอาจตัดสินใจยุติสัญญากับ ONE Championship จากเหตุผลส่วนตัว แม้ปัจจุบันเขาจะครองเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทก็ตาม โดย Beyond Kickboxing สื่อแวดวงการต่อสู้ชั้นนำ ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของนักสู้ชาวเบลารุสว่า ONE มีนักสู้ที่เก่งที่สุดมากมายในรุ่นของผม แต่สัญญาที่ผมทำไว้กับ ONE ผมไม่ชอบมันสักเท่าไหร่ แต่ผมก็อยากขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ ONE Championship ให้มาเสมอ การตัดสินใจในหนนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่มันคือการใส่ใจในหัวใจของผม ตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ และความฝันทั้งสิ้น ผมต้องการเดินหน้าไปตามความฝันต่อในความท้าทายใหม่ๆ จึงเป็นเหตุผลที่ผมอาจจะขอยุติสัญญากับ ONE อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์จากฝั่งของชิงกิซ อัลลาซอฟคนเดียวเท่านั้น แต่ณเวลานี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจาก ONE Championship ของชาตรีศิษย์ยอดธงถึงกรณีดังกล่าว สำหรับชิงกิซ อัลลาซอฟ กำปั้นวัย สามสิบ ปี ชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทมาจากซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน เมื่อช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ไฟต์ล่าสุดของเขาคือการป้องกันแชมป์ของตัวเอง โดยการเอาชนะคะแนนมารัตกิโกเรียน เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ต้องคอยอัปเดตข่าวสารที่นี่นะครับ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my